แต่พอเขาเป็นอย่างนี้หรือเขาป่วยอ่ะแล้วคุณก็ทิ้งไปเลยอ่ะแต่ลูกอ่ะ แม่นะเว้ย แต่ก็ไม่ต้อนรับ โดนคนข้างบ้านนะคะเอามีดแทงปากแล้วแกช็อก แล้วก็หลุดไปเลยพอหลุดปุ๊บไปเจอที่ว่าสมองเป็นเชื้อราต่างหาก พี่น้องอ่ะน่ารักมากเลยค่ะแต่ว่าเขาอ่ะอายุเยอะกันแล้วมาแล้วมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเขา มันเป็นของลูกกับผัวมากกว่าแต่ทีนี้พวกเขาอ่ะไม่เคยติดต่อมาเลย
แล้วตอนนี้สามีเขาได้เสียชีวิตหรือว่ายังไงคะ
ยังมีชีวิตอยู่ดีนะคะ
หา
ได้เงินเกษียณจากไปรษณีย์ไปตั้งเยอะตอนที่แกเออเรื่องออกมาก็เงินเยอะนะ
แต่ไม่เป็นการติด
แต่แกจะไม่เคยพูดถึง
ไม่ติดต่อป้ากลับมาเลย
ไม่เลยค่ะถ้าถามจากพี่น้องเขาทุกคนแล้วก็พี่สายลุงไม่ฟังคือไม่มีเลย
แม่ในวันนี้ในวันนี้ที่แม่เป็น แม่เนาะดูแลป้ารัตนาฐานะแบบตัวแทนพ่อหมอปลาหนูอยากให้แม่พูดอะไรหน่อย
ให้พูดถึงป้าหรือว่าถึงสามีแก
ถึงเขา
อืมชีวิตจริงดีนะ
แต่ดิฉันคิดว่าเขาอะยังดูอยู่นะคะถ้าดูอยู่ตอนนี้ถ้าอยากรับป้ากลับดูแลหนูยินดีนะคะ หนู ยังพาป้าไปตามหาคุณด้วยซ้ำถึงหน้าบ้าน แต่ก็ไม่ต้อนรับ
แม่ไปถึงหน้าบ้านเลยเหรอคะ แล้วเขาอยู่ในบ้านไหมแม่
แม่ใคร แม่เขาเหรอ
แล้ว ทุกวันนี้ดิฉันเข้าใจว่าป้ารู้แต่ป้าไม่รับป้าจะไม่จำสิ่งที่ทำให้เจ็บแล้วก็ ด้วยความที่ไม่เคยพูดถึงในทางที่ไม่ดี แกเป็นคนที่จิตใจดี ถ้าพวกคุณนะอย่าคิดแค่ตอนที่เขาสวยเขามีตำแหน่งหน้าที่การงานดีถึงจะอยู่ด้วยแต่พอเขาเป็นอย่างนี้หรือเขาป่วยอ่ะแล้วคุณก็ทิ้งไปเลยอ่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผัวช่างมันเถอะ แต่ลูกอ่ะ แม่นะเว้ย ป้าบอกว่าให้ถือไม้ไว้อันนะเพราะที่บ้านจะใช้ไม้ไว้อันไว้ขู่เพราะว่าไม่งั้นแกจะทำอะไรคือขอโทษแล้วทุกวันนี้ฉี่อึป้ายากบางทีต้องอาบต้องล้างอยู่เลยเพราะบางทีเหมือนปลั๊กหลุดไงคะยังไม่ได้ตรงจุดนั้นทุกวันนี้ก็ไม่ได้จุดนั้นหมอปลาก็เลยว่าถ้าใครถือไม้นะ มีเรื่องกับกูแน่ สุดท้ายตัวเองแบบต้องคอยถือกั้งไม่อยู่ไว้ขู่ไว้ขู่อย่างเงี้ยเขาก็ถึงจะกลัวระดับหนึ่ง
อืม
แต่ว่าถามตีไหมไม่มีใครตีหรอกยังเอามานอนด้วยเห็นแกอย่างเงี้ยแล้วแกฉลาดขึ้นเงี้ยใครจะไปทำร้ายแกลง
อืม อืมอืม
ลองไปดูอยากให้เห็นเบื้องหลังว่า ถ้าหมอปลาเป็นผู้ชายที่ไม่ตบัดสัตว์แล้วเขาเป็นผู้ชายที่หน้าเดียวเป็นผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่งที่บอกว่าต่อหน้าพูดไงลับหลังกูทำดีกว่านั้นอีกอะ
อืมอืม
ถ้าทำไม่ได้กูจะไม่พูด
อืม
เขาดูแลได้ดีมากอะ ซึ่งแบบว่า เชื่อไหมว่า ป้าเนี่ยเป็นห่วงขนาดว่ารถมันมืดแล้วหมอปลาลงไปฉี่เขาไปถ่ายรายการไกลเชื่อไหมป้าหันมาถามว่าเอ้าขับรถทำไมล่ะเขายังไม่ขึ้นมาเลยจนแบบแล้วเออตากล้องโยอ่ะเขาก็เลยแกล้งขับรถเลยไปนิดนึง
อืม
บอกจอดก่อนเขายังไม่ขึ้นมามันมืดขนาดนั้นทิ้งไว้ได้ไงเขาห่วงหมอปลา
อืม
พอดิฉันเล่าให้หมอปลาฟังนะคะเพื่อนๆหมอปลาก็ก้มหน้าน้ำตาไหล
แก